สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม super sus ใช่ไหมใช่ไหมวะ อ่านผิดขอโทษด้วยนะ นี่เขาอย่างนี้ วันนี้เราก็จะมาเล่น เอ่อ อะไรดีวะ เออวันนี้เราก็จะมาเล่นอันนี้นะ อ่ะพระราชาดีกว่า เออย้อนดีกว่าเฮ้ยทรยศดีกว่า เคยวันนี้เรามาเล่นทรยศอีกละ เราจะ เราจะไม่เป็นคนดีนะทรยศรอบนี้แล้วก็เอ้ย ไม่มีรอบไหนที่เราเป็นคนดีเลยเว้ย อ่าเขาจะปาดคน ปาดตั้งแต่เริ่มเกม ให้ดูนะครับ
รออาหาร
แอบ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  เสียงเล็กหน่อย แอบแอบแอบเลย ไม่ได้โอ้คงจะไม่ได้เป็นทรยศแล้วแหละ
Would anyone fall in love here?
ใครทรยศผมไปครับ ใครทรยศผมไปครับ ผมเป็นคิวปิดก็ได้ พวกคุณมาทรยศผมไปแบบนี้ได้ยังไงนี่ เต้น อุ้ยเราต้องหนีออกไปที่นี่ เราจะยิงแต่ลูกเรือนะครับ โอ้ยเหนียวมากเลย อะไรอ่ะเป็นคู่กันเหรอ โอเคโชคดีนะ ไปละ โชคดีนะนะหนู อุ้ยนี่จ้า โอเค มีคนกดสักที อ้าว มีคนตายคนเดียวเหรอ โอ้โห มีนักล่ามีนี่
อ่าผมเป็นผู้พิทักษ์นะ เมื่อกี้ไอ้สีส้ม ปาดโล่ผมอะเอาสีส้มไปผมเป็นผู้พิทักษ์
เป็นทหารผ่านศึก นี่
กันสองคน ไม่รู้ใคร
อีนั้นไม่มาปาดอุ้ย อีนั้นไม่มาปาด ปาดตอนไหนเชื่อผม เดี๋ยวจะทันก่อนเมื่อกี้ไอ้เขียวมันไปทิ้งไอ้มันไปทิ้งขยะตรงด้านล่างอะห้องขังอะแค่ทิ้งไว้ก็
เราไป
อุ๊ย ใครสับวะ ใครมาสับวะ ไอ้ส้มปะ อุ้ยเขาแฝง แน่นอน ไอ้เขาแฝง อยู่ต้องอยู่ให้ชนะเหรอเนี่ย ต้องอยู่ให้ชนะเกมอ่ะเฮ้ยต้องปลอมตัวเนียนไปกับลูกเรือแล้วแหละ กูจะเนียนสักแค่ไหนวะไอ้เหี้ย
อืมแบ็คเนอร์ตาสีม่วงม่วงคนดีนะ แล้วก็สีชมพูดีอ่ะ
ไอ้ถ้าจำไม่ผิดอ่ะตอนที่เราไปแก้ไฟ ไอ้ทับทิมแล้วก็ไอ้แดงไปตีรูดปัดใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดอ่ะตอนนั้นมองอยู่แก้ไฟคนเดียวนะตอนเว็บแรกอ่ะ นั่น อืมมันก็เหลือแต่น้ำเงินอ่ะแต่คิวปิดอ่ะเออตัวหนึ่งอ่ะเออใครสับกูว่าน่าจะน้ำเงินสับใช่ไหม
ไอ้ส้มแฝง อ๋อ อ๋อเข้าใจละ เราอะยิงลูกเรือเว้ยแต่ไอ้ส้มอะมันแฝง มีทำนายด้วยเหรอ เฮียมีทำนายแน่ๆเลยอะ
เออทีนี้แหละ
แพ้หรือชนะวะ อุ้ยชนะ
ไม่เป็นอะไรว่าเดี๋ยวก็ด่ากู มันสแกนตัวแบบ
เดี๋ยวทุกคนคลิปนี้ไม่ได้เป็นทรยศแต่เป็นคิวปิด นะครับ
เราผิดพลาดก็ได้ คนเรามันก็ผิดพลาดก็ได้พี่ ยิงไป ยิงไป